เพื่อนๆจำได้ไหมคะ เมื่อวันจันทร์เราดองแอปเปิลป่า วันนี้ก็ครบ 4 วันแล้ว วันศุกร์เดี๋ยวเราจะมาชิมแอปเปิลที่เราดองเป็นครั้งแรกกันนะคะ นี่เราตักมาแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชิมกัน แล้วก็มีพริกเกลือไว้แล้ว เพื่อนๆ ให้คะแนนตัวเองผ่านค่ะ คือรสชาติกำลังดีอะของเรานะคะ แต่อาจจะต้องเพิ่มเกลือมานิดหน่อยนะคะ รอบหน้าถ้าจะดอง แต่นี่คือก็โอเคแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จครั้งแรกนะคะ ที่เราดองแอปเปิลกินเป็นครั้งแรก เพื่อนๆดีใจมากๆเลย <laughs> เวลาที่ทำอะไรสำเร็จแล้วก็จะดีใจนะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บใส่ถุงแล้วก็แช่ไว้ แล้วก็เอามากินเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราได้กินนานๆ แล้วก็เป็นการทำอาหารที่มันไม่มีขายที่ต่างประเทศ <laughs> วันนี้ก็ดีใจมากๆเลย นี่ให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ